สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ่อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะคะเขาก็ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องกำลังที่ไปหารับประทานอาหารกินข้าวกินปลา นี่กับอาจารย์นักดนตรีนะครับพี่มิวกินมาม่าพี่แม่ไปกินอะไรปะแม่จะมาอีกอยู่ใช่ไหมหนูไม่เอารถไปนะโอ้ยกยาดาตะลูละอันรองเท้านี่สองคู่ละสองร้อยบนเนี่ย
ทิปเมมหลุด
<laughs> ยังยังอ้อมงานอยู่วะตี
ชีปัญหากับซ้ำดอก
สิปัญหากระเชิดตี
โอ้ย
ไปซักไม่ในเด้อนี่เบิงเปียงโอ้ยบ่ได้เลยสภาพ
ต้องไปเติมน้ำมันนะนี่อย่าอย่าอย่าบอกมันจะให้กูไก่หลานนะคือจบนะคะ
โอเคถอยเลยไปเลยพี่ฮอตดี้อ่านี่ไว้ให้แล้วเราซ้อมเสร็จแล้วนะครับทุกคนครูเต้ยก็จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะนะคะขอบคุณครูเต้ยครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> น้องฟิล์มสิน้องฟิล์มสิกินหมูอันมามาพนาซ้อนน้องฟิล์มเป็นน้ำบ่
ก็เออไม่ไปไม่จะไปเยอะหรอกเหมียวเหมียวเหมียวไปกินข้าวปะ
ไปกินข้าว
กินข้าวปะ
น้อง น้องฟิล์มไปกินข้าวไหม
มันสิอยู่ร้านอยู่แถวท่าพานบ่แต่บ่ฮอดท่าพานได้อยู่หม้องโรงงานเนี่ย
ไปกับครูเต้ยครูเต้ยชวน
ร้านเลิศ
แม่นะโน้ว่าสิพาไปไหว้
ไปกินข้าว
อ๋อ เออเอา
ไปไหมล่ะ
คือว่าสิพาไปกินตีน้อย
โอ้ย
เออ
มันตีหน่อยมันมาทันแล้วมันคนจะไปฮอดก็ห้าโมงครึ่งคนสิต่อคิวอีกแม่นก็สิฟ้าว
มาขึ้นหลัง
ไปนะแม่ก่อนจะไปไหว้พระ
พี่
ไปไหนกัน
ไป
กินข้าว
เขาชอบ
ไปต้องไป
มันจะอยู่ทางเนี่ยตรงโรงงานอ่ะทางไปท่าพระทางไปขอนแก่นแต่แต่ไม่ถึง
ไปด้วยกันพี่นาโน
กินข้าวที่ไหนนะ
ไม่เคยไปร่วมเท้าโต๊ะทานข้าวกันเลย
ก็กินข้าวมันเป็นข้าวปกตินี่แหละ
ร้านอะไรนะคะ
ร้านอะไร
ไม่รู้ร้านอะไรเนี่ยไปกับพี่ตังพวกอะไรอย่างเงี้ย
มาสิ
อยู่แถวไหนนะ
นี่อยู่แถวก่อน
ก่อนจะถึงท่าพระมันลงลาบเหรอ
ทางไปท่าพระทาง อยู่ตรงอ่าโรงงานอ่ะแถวโรงงานอ่ะไม่ไกล
แถวโรงงานก่อนถึงท่าพระร้านมันอยู่แถว
ถามแบบนี้ต้องไปนะ
ทาแบบนี้เหมือนจะ
ไกลที่เราจะไปไง
ทาแบบนี้เหมือนจะเทเพราะกูเคยเป็นจังซี่ละ
ไม่มันก็ไม่ไกลจากที่พี่จะไปไหว้พระ
เอาไปไหว้พระที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ทางเดียวกันทางเดียว
หรอ
งั้นเราไปไหว้พระก่อนไหมแม่
พระอะไรอ่ะ
เป็นพญานาคเป็นปู่ศรีสุโธเป็นแบบ
อยู่วัดเหรอ
มาจากสายพระมาจากสายคำชะโนด
เออป้าเราไป
อุ้ยแบบปังมากเลยไปจกเลขได้
เห็นไหมไปก่อนได้ไหมอ่ะหนูก็อยากไปอ่ะงั้นก็ไปด้วยกันงั้นก็ไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวโทรหาปาก่อนไป
งั้นไปไปวัดก่อนค่อยไปกินข้าวก็ได้เนาะ
โอเค เอาแล้วไม่ออกสักทีอ่ะจะตามหลังเนี่ย
ก็ป๋ารอป๋าอยู่
แต่พี่นาโนออร่านะตั้งแต่ได้ผู้ชายอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์อ่ะ
ตั้งแต่ เขาใส่น้ำดีแหละเขาใส่น้ำดี
ได้จริงสิเดี๋ยวแนบรูป บ่
แบบเฮ็ดค่ะว่าใด
อ๋อไอ้ที่ไปขอน่ะ
มีแต่คนรู้จักมาอยู่หน้าเวที
อันนี้เหรอที่ไปขออ่ะ
ใช่พี่นาโนจะไปขอนี่แหละ
โอเค
เจ๊แห้ง
แต่เรากับมานอีหลีล่ะเมื่อน่ะจะจะยังไงกับมาทักเขาแบบโอ้พี่ซอยผมแน่ผมว่ามีเงินสด อีหลีมีคลิปพร้อมอยู่ในของช่องอาร์มเนี่ยมาเบิ่ง
ไปอยู่ไหน
แล้วมึงถ่ายอะไรดิ
ถ่ายวอล์กไง
โอ้ย
แล้วเมื่อไหร่จะถ่าย
จะ login อยู่ยังไม่
โอเคครับ
login login แตก
เดี๋ยว login ให้มา โอเคทุกคนสรุปเราจะไปไหว้องค์ปู่นาคาศรีสุทโธก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวกับพี่หมิวนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปกินข้าวกับนางยักษ์นะครับหนึ่งวันเพราะว่า อ่าบทใหม่นะครับอาร์มได้ย้ายบทมาเป็นบทอ่าเมืองนางยักษ์แล้วนะคะเป็นอืม เป็นคนอารักขาพี่ท็อปนะคะเป็นพี่ยักษ์นะครับ ก็
โอ้ยไม่ต้องอธิบายเลยค่ะขนาดขนาดนั้นอีดอกบอกว่าเป็นตัวประกอบจบ เทเทกู
บอกอะก็คือสิได้วาดยักษ์แล้ว
ก็เรื่องเรื่องนี้นะคะ
ว้าย สมกับครูอีหลี ก็คืออาร์มสิได้วาดหน้ายักษ์แล้วนะคะเพราะว่าอยากวาดตั้งแต่ใดมาแต่ตั้งแต่ใดมาใดก็ได้อยาก
เขาไม่ได้ว่าครับมันสกปรก
เอา วาดงามแหม
ขนาดว่าสวยมันดูสกปรก
บ่สุก เพราะว่าเขาวาดงาม
นี่ไปหาว่า
โอ้ยครูเห็นหนูวาดไปหนูบ่ได้วาดคือผู้อื่น
เห็นแล้วมึงว่าแต่อีฝ่าใส่ขี้ลายมาสั่น
อันนั้นมันฝ่าวเนาะ
กูจะมาหัว
เพลงเดียวเนาะสู่เอาไหมพี่อาร์มเขียนให้หนูเนี่ยเพลงเดียวแหม่
ก็ได้หัวอยู่
อันมาให้เขาวาดหน้ายักษ์ให้ให้เขาเวลาสามสิบวินึงแหม่ เอาของเจ้าของติดตามเจ้าของก่อน อุ้ย <laughs> พี่น้อง
รูปนี้เลยเฮ้บ่ไหว
พักพักพักก่อนผู้ติดตามเขาว่ามี
ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังแหมเอาตั้งตั้งไว้ซื่อๆอีโง
เออคลิป่แรกเนี่ยไปกินข้าวไปไหว้พระเดี๋ยวฉันจะให้ให้ ไปไหว้พระแล้วก็ไปกินข้าวน้ำนางยักษ์ให้แฟนคลับน้ำยักษ์ติดตามฝากช่องกับน้ำยักษ์มา ยิ้มซื่อๆบ่ได้เด้เมื่อคืนหรือว่าสินั่งข้างกู
สิมากะมา
เร็วๆ พี่ฮอตขอพี่ฮอตขออนุญาตยืมตัว หลานชายไปได้ไหม
มาจะพาไปไหว้พระ ไปไหว้พระ
มาแล้วก็ไปกินข้าวกับพี่มิวพร้อม
ไปไหว้ก็อธิบายให้มันฟังไปไหว้พระ
ไปไปไหว้พญานาคเสร็จปุ๊บแล้วก็สิไปกินข้าวอยู่ร้าน แม่นพี่มิวสิพาไปไหม
นี่อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆนี่มาขึ้นรถหลังรถ
เออ
เออบ่พาไปโผดดอก
จะบานลาย ไม่เคย
<laughs> อุ้ย
ทาแป้ง
อีหลี ก็ไปยกเลิกมา ส่วนพี่ฮอตมาด้วยกัน
เบอร์ให้ให้เขาดังหลัง
โอเคพี่ฮอตจะนอนเพราะว่าถ้ามีหลานพี่ฮอตนอนไม่หลับ
โอ้ยทาแป้งก่อนเลยลูก
โอ้ย โอ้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 เริ่มขึ้นหนาแล้วดิ
มันหกมาดิ
เอาแล้วพี่น้อง แฟนคลับครูเต้ยเริ่มขึ้นหน้าแล้ว
ลูกสาว ลูกสาวกูด่ากูปะเนี่ย
วดา อีดาให้หยัง
นั่นล่ะ
โอ้ยคือสิว
เอามึงเข้าไปนี่อีโต้อีหมิวก่อนวัดไหนอีกให้พี่นาโนอยู่ใส่
นี่ดีเข้าแล้ว จริงจัง
จริงจัง
ขึ้นเลยข้างหลัง ตอนแรกว่าจะให้ขึ้นน่ะครูเต้ยแล้วเขิน
กูสิตัวไปอย่างสันเดย์
ตอนแรกจะให้ขึ้นน่ะครูเต้ยแล้วเขินนอแล้วมากน้องฟิล์มเนาะ
เดี๋ยวหาอีหมิวก่อน
ไปไหว้ขอพรก่อนน้องฟิล์ม
เออ
ขอพร
มันพากูไปแซงคือกันบรูกันบรูกันตอนนี้ แล้วมารับโทรศัพท์แล้ว
ขอ เทละติ
เทแล้ว นี่ตามไปกี่